ถีบนับไม่เคยเจอ
ไอ้แฟนมันต่อยไปหรอ เดี๋ยวไม่เปิดครับ
บอกแล้วระวังเตะขาเตะขา ไปให้เขาเตะห้าแข้ง
บรรยากาศหลังเกมครับก็ท่านเพื่อนสังเกตมันจะมีลูกที่โดนเตะขารัวๆแหละจังหวะหนึ่งแล้วก็
บอกแล้วเขาก็จ้องเตะขาเรา
ลูกเสียมันก็ลูกหนึ่งก็คือโดนถีบล้มลงไปถีบล้มลงไปแล้วกรรมการนับ ก็อาจจะดูจากสถานการณ์ความที่โดนก่อนหน้านี้นะดูจากลูกที่โดนก่อนหน้านี้ แต่ว่าต้องบอกว่าน่าเสียดายครับ
ยืนแล้วก็เตะ
เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้บอกก่อนเลยว่าค่ายเชฟเหลือประมาณสัก3 คนเขาบอกงี้ นะครับ ดูครับ บรรยากาศหลังเกมนะครับ มีโดนเตะก่อนโดนเตะแล้วก็ตามไปลูกปิดเกมเนี่ยจริงเป็นครั้งที่2นะครับก็คือสับศอกครับ สับศอกยก2ก็ลงไปเลยครับแล้วก็กรรมการไม่ได้นับแล้วครับ
บนดีบวกทุกวันเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ตื้อพูดบอกมันไม่ได้คู่ชกมือ นะ แล้วไม่มีเจ็บไม่มีอะไรนะ พักละวันหนึ่งครับ
พักวันหนึ่งใช่ไหม
มึงไปปั้มมึงปั๊มปีนะ
เฮียให้ไปกอดเมียหน่อยดิ
ก็คืนพรุ่งนี้ไปคืนนี้กับพรุ่งนี้ไปก่อนเลย
ครับครับ
เพราะเมื่อไหร่มันมีรายการมาช่วย
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะอย่างนี้นะไอ้
ผมไม่เข้าค่ายอะไรเงี้ยผมพูดเรื่องงั้นไอ้ผมไม่ออกนอก
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ว่าไง
โอเคสวัสดีครับได้ยินว่าในค่ายเชฟบุญธรรมตอนนี้เหลือนักมวยอยู่กี่คน
ก็เหลือพวกเพื่อนๆฝรั่งที่มา
ฝรั่ง
ซ้อมด้วยครับ
ถ้าเป็นนักมวยไทยของเราที่เป็นลูกหม้อเหลือประมาณกี่คนครับ
กูอยู่นะ
3-4 คนครับ
3-4 คนได้มีนี่
ออกไปแล้วกู
หนึ่งบน
ดีนะครับปั้มกันพอดี
3 คนเลย
พอดีเลยแข็งแรงพอแล้ว
แล้วก็มีเทรนเนอร์ โอเคครับ
กาโต้
เป็นไงบ้างพี่ชัยวันนี้
ก็ผมก็
ประมาณ
ตั้งใจครับตั้งใจ
5 โมง
ตั้งใจ
ไม่ประมาทน้องเขาด้วยครับ ก็หนัก ก็ไม่ประมาทครับ
ไม่ประมาทเพราะว่าตอนแรกนี่ยกแรกเขาก็เหมือนกับท้าชนเราเหมือนกัน ท้าชนเราเหมือนกันจริงๆเรื่องสภาพร่างกาย
ต้องยกเครดิตให้เฮียครับเฮีย
เต้ยมงคลมา
ใจร้อน
อ๋อ
เมื่อกี้ใจร้อนเกิน ไปเร็วเหมือนกันครับ
เพราะเราก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับไปนี่เฮียบอกว่าอย่าใจร้อนค่อยๆค่อยๆดูเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเลือกออกเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าเขาเดินหาเราอยู่แล้วครับ
มีโอกาสก็เตะจังหวะนั้นก็เตะขารัวๆไปมันสัก5 ทีแล้วก็ตามไปมีหมัดมีถีบ นะครับ
มีถีบมีศอกก็เตรียมมาครับเตรียมมา
เตรียมลูกอย่างนี้มาอยู่แล้ว นะครับเอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรม
ขอบคุณแฟนคลับเชฟบุญธรรมทุกคนครับก็จะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ
โอเคครับผมมากครับเฮ้ยเฮียครับพูดถึงค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมตอนนี้หน่อยเหลืออะไรยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็เรียกว่านักมวยศิษย์บุญธรรมวยนี้พวกนักมวยระดับใหญ่ๆก็ยังซ้อมอยู่ที่ซอย88อ่อนนุช
ยอนุช
ส่วนมวยตัวเล็กๆอาจจะไปซ้อมอยู่ทางจ่าเจ็ดที่หัวหิน
อ๋อเพราะว่าก็เนื่องด้วย การปั้มการซ้อมมาเนาะ
ครับครับเพราะว่ามวยเล็กๆมันก็ช่วยพวกนี้ไม่ได้พวกนี้เขาพวกใหญ่ๆมีพันพยัคฆ์
ใช่ครับ
มีดีดีเด็ดมีหนึ่งอุบลมี10,000
อ๋อ 10,000ก็เข้ามาซ้อมแล้ว
ครับ ครับ 10,000มีโปรแกรมต่อยต่างประเทศ
อ๋อแล้วถ้าไอ้พวกตัวเล็กๆไอ้พวกบุญหลายพวกนั้นก็ไปซ้อมที่มันพอดีกัน
ครับครับ
นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
เพราะ ครับ
นี่ครับ